รู้สึกปวดคอปวดบ่ามากเลยค่ะ หลังจากตื่นนอน แต่พอนอนหมอนตัวนี้แล้วเนี่ย อาการที่ว่ามาเนี่ยไม่มีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่โนนะคะ และก็น้องเฟรญ่าค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนมีไอเทมใหม่มาแนะนำค่ะ จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ หมอนเต๋าสลบเหมือดจากแบรนด์ Chowa นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะคะ นี่ค่ะข้างในนะคะเขาก็จะห่อมาให้แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ รูปแบบของหมอนเขาจะเป็นหมอนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะปลอกหมอนของเขาเนี่ยทำมาจากผ้าโมเดิร์นนะคะ ให้ความรู้สึกที่เย็นสบายนุ่มมากๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราให้น้องลองหนุนกันดูนะคะ นุ่มไหมคะเฟย่านุ่มไหมลูก นุ่มไหมคะ นอนสิ นอน อืม นุ่มมากๆ น้องชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ซึ่งตัวข้างในเขาเนี่ยทำมาจากวัสดุ Hyper Memory Foam ค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่ มีความหนาแน่นสูงค่ะ ตัวหมอนของเขานะคะสองด้านเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันค่ะ ด้านหนึ่งจะนุ่มนะคะ อีกด้านหนึ่งจะแน่นค่ะ นี่เดี๋ยวเราลองมากดให้ดูกันนะคะ
ความรู้สึกขณะนอนหมอนเต๋านะคะ รู้สึกสบาย นุ่มฟินมากๆเลยค่ะ แถมหมอนก็ใบใหญ่สุดๆ จะพลิกซ้ายพลิกขวาหรือว่านอนคว่ำนอนท่าไหนก็สบายค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะนอนตกหมอนค่ะ ที่สำคัญนะคะเขารองรับต้นคอได้ดีมากๆ และก็ไม่เจ็บหูเวลานอนด้วยค่ะ
หลังจากที่แม่ลองใช้ไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะคะ รู้สึกว่าอาการปวดคอเนี่ยลดลงเยอะมากๆเลยค่ะ จากปกตินะคะ แม่จะนอนตะแคงให้นมน้องนะคะ จะรู้สึกปวดคอปวดบ่ามากเลยค่ะ หลังจากตื่นนอน แต่พอนอนหมอนตัวนี้แล้วเนี่ย อาการที่ว่ามาเนี่ยไม่มีเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนอยู่นะคะ แม่แนะนำเลยนะคะ แบรนด์ Chowa ค่ะ หมอนเต๋าสลบเหมือด จำชื่อนี้ไว้นะคะ หมอนเต๋าสลบเหมือดค่ะ สลบเหมือดแน่นอนสมชื่อจริงๆเลยค่ะ